สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
พูดถึงการแต่งงานหน่อยค่ะที่ออกมาแล้ว
โอ้ถูกใจมากๆเลยครับผมจริงๆกว่าจะออกมาเป็นการ์ดใบนั้นก็เราก็ตัดสินใจอยู่นานแล้วก็ช่วยกันคิดเหมือนกันก็ไปคุยปรึกษากับทางร้านนะเนาะครับผมเขาก็ได้ทำออกมาได้แบบโดนใจมากๆถูกใจจริงๆ
อืม
ก่อน
มัน
อืม
มันมีหลาย choice ไหมครับพี่หมากก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้เรายังไม่เคยเรายังก็เขาเรียกว่ายังไม่เห็นภาพแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาใส่ในนั้นดีแล้วพอไปคุยกับที่ร้านนะครับ
อืม
ก็ภาพมันก็ชัดขึ้น
อืม
แล้วสุดท้ายมันก็จบมาในรูปแบบนั้น มีความเป็นเรามากๆเราก็ช่วยกันเลือกโลโก้
อืม
คิดโลโก้
อืม
เลือกสี เลือกอะไรอย่างนั้นนะครับ
ความพิเศษหรือไฮไลท์ของตัวการ์ดอะค่ะมันอยู่ตรงไหนหรือมีความหมายอะไรยังไง
มีความหมายอะไร ก็จริงๆในการ์ดอย่างที่ทุกคนเห็นก็นั่นก็คือสถานที่ที่เราจะไปจัดงานแต่งงานนะครับผมก็บรรยากาศมันจะเป็นแบบนั้น
อ่า
แล้วก็ตัวโลโก้นี่ก็พิเศษนิดนึงที่มันเป็นตัว M กับตัว K ซึ่ง
อืม
ถ้าใคร เคยติดตามผลงานของผมอะไรเงี้ยผมเป็นคนวาดเอง
อืม
แล้วก็อันเนี้ยทำให้มันดูมีทางการขึ้นทำให้มันดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสัญลักษณ์ของเราสองคน
อืม
ที่คิดกันเองใช่
อืม อืมอันนี้มีแบบ อันไหนของคิมออกแบบอันตรงไหนของหมากออกแบบยังไงไหมคะ
นอกนั้นก็น้องก็จะใส่ detail ว่าแบบเป็นลายดอกไม้ peony อะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นลายปั๊มอะเนาะแล้วก็เป็นสถานที่เวลาจัดงานเป็นชื่ออะไรเงี้ยแล้วก็เป็นรูปเราสองคนที่แบบสเก็ตขึ้นมา
อืมอืม อืม
ในชุดวันนั้นเลย
ทำไมเป็นรูปนั้นคะ
อันนี้ถามน้อง
ตัว
<laughs> ถามไปถามน้องดีกว่า
เออเออ
ตัวรูปนี้ก็คือเป็นในส่วนของคิมเลยใช่ไหมครับพี่หมาก
ใช่ครับเขาก็เป็นคนดีไซน์แล้วก็น่าจะเป็นรูปนี้ที่เหมาะสมที่สุดแล้วอะไรเงี้
อืมอืมพอเห็นแล้วก็คือ
ย โอ้ยดีใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นขึ้นไปอีกเพราะว่ามันก็เอาจริงๆมันอีกแค่ไม่กี่เดือนเอง
อืม อืมจะเริ่มทยอยแจกเมื่อไหร่คะ
เนี่ยทยอยเลยครับก็คนแรกก็ได้รับไปแล้วก็แจกให้เพื่อนสนิทไปแล้วบ้างแล้วก็เดี๋ยว
คนแรกคือใครคะ
คนแรกคือเพื่อนน้องคิมครับเพื่อนน้องคิม
อ๋อ
อีกคนเมื่อวานก็ไปให้คุณณเดชน์มาแล้ว
อ่า
ใช่ใช่ก็เจอกันแล้วแล้วก็ตื่นเต้นกันหมดละครับ
อืม
อย่างการเซ็นนี่กี่ใบครับพี่หมาก
เซตนี้เหรอก็
มันจะเหมือนกับงานที่ไทยที่กรุงเทพไหม
ไม่เหมือนครับก็การ์ดเดี๋ยว
อ๋อ
ที่งานที่ไทยจะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวรอดูแล้วกันก็เดี๋ยวออกแบบใหม่อีกทีหนึ่ง
อืม อืม
อืม
สรุปเซตนี้กี่ใบครับ
เซตนี้กี่ใบ ก็เซตนี้จะแจกสำหรับเพื่อนที่ได้ไปจริงๆ
โทษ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 
แล้วก็ครอบครัว
ประมาณ 60-70
แค่นั้นประมาณ60
อืม อืม
ครับผม
อืมก็ถือว่ามันเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นพอการ์ดแต่งงานมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมก็เห็นความคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน
อืม อืมอันนี้เตรียมบินวันไหนนะคะที่จะไปดู
<laughs> ครับ เตรียมบินวันไหนก็ปลายเดือนนี้แหละครับ ที่เตรียมจะไป ธุระเรื่องงานแต่งเนี่ยใช่ปลายเดือนครับ น้องก็ไปทำงานด้วย
อืม
มันเราก็เลยแบบบินตามไปเพื่อที่ไปนี่แหละธุระเรื่องนี้
อย่างงานที่โน่นฝากใครเตรียมงานอะไรไว้ไหมครับพี่หมาก
ไม่มีเลยครับ คุยเองหมดน้องน้องคิมก็คุยกับทาง wedding planner ของที่นู่นเอง ใช่แล้วก็เตรียมอะไรกันเองอาหารอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราต้องไปดูเองหมดใช่
อืมอืม
อย่างตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วทางโน้นนะครับพี่
ก็อย่างที่ประมาณก็80
อืม
80แล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆตามครับผมตามนั้น
20%นี่เหลืออะไรคะพี่หมากหรือว่าเหลือเราสองคน
นี่แหละก็เหลือที่จะไปดูสถานที่ไปดูอาหารไปดูหน้างาน แล้วก็เรื่องสิ่งของต่างๆ ที่ต้องใช้ดอกมงดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เรื่องแบบเรื่องคอนเซ็ปต์ต่างๆก็คือมัน100%แล้ว
ใช่ ใช่น่าชัดเจนมากๆชัดเจนมาก
ทุกอย่างเป็นเหมือนที่เราคิดเอาไว้อย่าง
ๆใช่เป็นเหมือนแล้วก็ยิ่งกว่าอีก เพราะว่ามันก็จะมี option เขาก็จะมี option ให้มาเลือกอย่างเงี้ยพอมี option ปุ๊บเราก็จะยิ่งเห็นว่าเอ้ยแบบนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยเราก็จะเอาแบบนี้เออมันก็ยิ่งกว่าที่เราแบบคิดไว้เออ
อืม อืม
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน